เราจะมาพูดกันถึงข้อดีของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ซึ่งข้อดีที่เป็นจุดแข็งมากๆเลยนะคะ ที่การลงทุนอื่นเนี่ยไม่สามารถที่จะให้ได้ หรือไม่สามารถที่จะมาเทียบได้เลยนะ นั่นก็คือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นการลงทุนที่สามารถใช้พลังทวีได้ หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกเท่ๆกันว่า leverage นะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินคำนี้กันมาบ้างแล้ว หรือใครบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้เลย ในวันนี้นะคะ ครูจะขยายความให้ฟังนั่นก็คือคำว่า leverage เนี่ยมันก็หมายถึงการใช้พลังของคนอื่น ในการที่มาทุ่นความสำเร็จของเราให้มันขยายใหญ่ขึ้น หรือว่าทำให้มันเร็วขึ้นนะคะ พลังทวีที่อสังหาริมทรัพย์มี นั่นก็คือการ ใช้เงินของคนอื่นค่ะ ขยายความอีกนิดนึงนะคะ นั่นก็คือการที่เราสามารถไปกู้ธนาคารได้นั่นแหละค่ะ โดยที่เราใช้ทรัพย์ที่เราจะซื้อเนี่ยนะคะ ไปค้ำประกันกับธนาคาร ถ้าเกิดว่าเราไม่ผ่อนหรือผ่อนชำระไม่ตรงเนี่ย ทางธนาคารเขาก็จะยึดทรัพย์ที่เราค้ำประกันไป แบบนี้นะคะเพื่อนๆพอเก็ตไหมคะ เพราะฉะนั้นด้วย ข้อดีที่มันมีทรัพย์สินที่สามารถจับต้องได้ เป็นชิ้นเป็นอันตั้งอยู่ตรงนั้น เคลื่อนย้ายไม่ได้ด้วยเนี่ยแหละค่ะ มันก็เลยทำให้ธนาคารเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาความเสี่ยงต่ำ เพราะเขาสามารถที่จะไปยึดได้ถ้าเกิดว่าคนกู้ไม่ไปชำระหนี้ตรงตามกำหนดนะคะ